ถอนมาทั้งรากทั้งโคนใบไม้ไม่เอาสิคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเข้าป่ากันนะคะ ทุกคน เจอแล้วป่ากระเทียมเต็มเลยค่ะทุกคน วันนี้เราเจออาหารของเราแล้วนะคะ มาเร็วมาแล้วเนี่ยมาให้ดูเนี่ยต้นกระเทียมป่าลูก เนี่ยมันจะมีกลิ่นกระเทียมนะ แหละ โอ้ยเต็มเลยวันนี้เราได้อาหารไปทำกินแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ bärlauch นะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า bärlauch ก็คือต้นกระเทียมป่านะคะ เนี่ย พอเด็ดมันมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน มันจะมีกลิ่นของกระเทียมนะคะ มันจะมีกลิ่นของกระเทียมนะคะ กระเทียมป่านี่ก็คือมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดไขมันนะคะ แก้โรคได้หลายโรคเลย ที่สำคัญที่สุดก็คือ <laughs> แก้โรคหิวได้ค่ะ <laughs> แก้โรคหิว เราไปเก็บกันค่ะเนี่ยเต็มเลย นี่คือป่าที่ไก่มากับเพื่อนนะคะ กับเอมมี่เมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเต็มเลย เต็มแล้ว ไมลี่ มาเก็บกันดีกว่า ไมลี่ ไมลี่ มาเก็บกันดีกว่านะคะ โอเค <laughs> นี่ มาม่าต้องใส่อันนี้ก่อน ใส่ถุงมือ
อยากใช้ด้วย
เอา ไมลี่จะใส่ด้วยเหรอถุงมืออ่ะ เดี๋ยวที่ กระเทียมป่า เดี๋ยวเราเอาไปทำอะไรกิน ผัดน้ำมันหอยไหม
ทำด้วย
ทำ นี่ไง เอา <laughs> ไม่ได้จะใส่ถุงมือด้วย ยา นี่ไง โอเค เนี่ย ใบเนี้ย ก็คือกระเทียมป่านะคะ มาเก็บกันเลย กำลังสวยเลย กำลังงามๆเลย อะไรกัน กระเทียมป่าทุกคน เดี๋ยวค่ะ โอ๊ย ผัดหอยไง ผัดหอย ผักผักผัก ฮะ เนี่ย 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 โอ๊ย เนี่ย เดี๋ยวเต็ม เต็ม รับ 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 นี่เอามาเก็บขึ้นนะ ขึ้นไปมาเลเซียนะ เป็นคนแนะนำนะ เป็นคนแนะนำแล้ว กินเลย ลองดู นี่ค่ะทุกคน ได้มาแล้วผักหญ้าของเรานะคะ นี่เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อน ตอนแรกเนี่ยเต็มเลยค่ะทุกคนเนี่ย เพราะว่า bärlauch เนี่ยมันจะขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ก็คือมันเป็นกออย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ย อย่างนี้นะคะ มันจะขึ้นเต็มพืชไปเลยเนี่ย ถ้ามันมีนะปีต่อไปมันก็จะขึ้นอีกที่เดิมนะคะ ทุกคน เนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องชวนน้าปุ้ยมาเก็บนะคะ รอบหน้า อันนี้กำลังอ่อนๆเลยค่ะ ปีที่แล้วที่ไก่มานะปีที่แล้วที่ไก่มากับเพื่อนนะคะ มากับเอมมี่เนี่ย ก็คือมันเริ่มจะมีดอกแล้วอะไรเงี้ย มันเริ่มจะแก่แล้วนะคะ มันก็อาจจะเหนียวนิดนึง แต่อันนี้กำลังอ่อน ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยเหรอ ใช่ เนี่ย เก็บใบนี้แล้วก็ไปใส่ในถุงให้หม่าม้าลูก เนี่ยเหรอ <laughs> ถอนมาทั้งรากทั้งโคนใบไม้ไม่เอาสิคะ คุณ เดี๋ยวดิฉันทำงานให้ดิฉันอีกหางานนะ นี่คืออาหารของเรานะคะ <laughs> ไปกันค่ะ กลับบ้านกัน เรามีอาหารกินแล้วนะคะทุกคน
Quiet, ne?
เดี๋ยวหนูมาดี วันนี้ก็คือเงียบนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีรถนะคะ ก็คือมันเป็นวันหยุดอะค่ะ ช่วงอีสเตอร์ คนก็จะอยู่บ้าน อยู่กับครอบครัวนะคะ อันนี้เขาปลูกอะไรอีกอะฉัน What they grow up here?
I'm not a farmer, right?
<laughs> ถามพวกนี้ไม่ได้เรื่องเลยถามว่าไอ้นั่นเขาปลูกอะไรอยู่ เพื่อฉันได้เก็บไปทำกับข้าวแล้วเพียงว่าฉันไม่ใช่ชาวไร่ชาวนาเพียงว่าเบื่อจริง
Bärlauch, they go up bärlauch.
ค่ะ bärlauch ก็ไม่ใช่นางรู้จักเนี่ยพาฝรั่งมารู้จักเนี่ยเนี่ยบรรยากาศดีๆค่ะทุกคน เงียบสงบไม่รีบไปดูที่ตรงนู้นมีหมูมีวัวไหมปีที่แล้วมันมีนะมาดูเราแล้วนี่เราไปดู Peppa Pig ป่ะโอ้ smell Peppa Pig <laughs> นู่นไง เห็นไหมนู่นหมูนอนอยู่นู่นโอ้นู่นมา <laughs> ไม่ได้ดูดิทำไมมันไม่มีขนเลยอะ
Ja, der essen.
Essen ja.
โอ้ไม่นี่จะเอาให้หมูเหรอ
อันนี้ของอันนี้หมู
เอาให้หมูสิโยนเข้าไปข้างในน่ะ โอเค เนี่ยผักเนี่ยหมูมันกิน
น้อยขนาดอุ้มหมามา มามามาอุ้ม
อุ้มอะไรล่ะ ใส่ไม่ใช่ใส่ลงไปในรูนั่นน่ะ
ไม่ใส่ดู อยากใส่ไม่ดู
ใส่ลงไปในนี้ใช่
ไม่ใส่
โอ้มาแล้วมาแล้วหนึ่งเดินมาแล้ว <laughs> เดินมาแล้ว อย่า <laughs> มันเดินมาแล้วบอกเธอเอาอะไรให้ฉันกินเนี่ย หมูมันถามไมลี่เนี่ยเห็นไหมมันดมแล้วกินได้กินไม่ได้ นะกินไม่ได้เห็นไหมไมลี่หมูไม่กิน หมูมันบอกว่านิดเล็กอ่ะ นิดเล็กอ่ะ not my food no
Nein, nein.
not my food
Nicht anfassen.
<laughs> ดูหมูเมืองนอกหน้ามันสั้นๆหน้ามันสั้นๆ
Nicht anfassen.
ดู
Alles gut. Ja, okay, ne? Weil lass es bitte.
Siehst du?
เนี่ยดู ไม่นี่ระวังระวังมือนะ
Weil lass.
โอเคปากชูดไปกลับบ้าน
ไม่ยังไม่กลับบ้านอยากดูเลเวอร์
ชูด อันนี้นะคะกระเทียมป่าของเรา เราเอามาล้างก่อนนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไก่ก็จะผัดน้ำมันหอยค่ะทุกคนทำกินง่ายๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดกระเทียมป่าของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวมากินกันค่ะ มากินข้าวกันค่ะทุกคน
Hat Bärlauch.
ผัดผักแบ๊ะเหรอ
Hat Bärlauch. There's more Bärlauch than other shit, ne?
Ja, gut.
Good for the stomach auch.
Ja.
Mm.
<laughs> มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ยกินเลย
กินเลย
ใช่กินเลยกินหมดเลย
อืม โอเค
วันนี้ก็กินไข่เจียวนะคะทุกคน วันนี้มีกินแค่นี้ค่ะเข้าป่าไปหาเก็บมาแล้วได้เท่านี้นะคะ
อืม
อาหารบ้านเรา ไก่ก็กินกับ อันนี้ค่ะไตปลา
So,
แห้งของยายดม
Rezept hat Bärlauch.
แซ่บ
อืม
ร่อยนัดข้าวกันเลย
แล้วก็เลย
ข้าวกันเลยค่ะ
อืม
กินได้
Mhm.
ของฟรีนะ จากป่า
Lecker.
อร่อยค่ะ ทุกคนมากินข้าวกันนะคะ
Bärlauch.
อันนี้ผัด
Mhm.
กะเพราbärlauchค่ะทุกคน
Mhm. ผัดกะเพรา bärlauch.
อ๋อดูสิ
อืม
กินเข้าไปค่ะในหัว
อืม
มันมีประโยชน์มากเลยค่ะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากๆโอ้ยจังหูโอ้ยจังหูค่ะ มากินข้าวกัน
ๆอร่อย
ไอ
นะคะอีกมือ
มาก
เออ
อื
แล้วไมลี่ทำไมไม่กินข้าวล่ะลูก
ม
หนูกินแต่ช็อกโกแลตเด้อเดี๋ยวเถอะ
อืม
<laughs> กินอะไรน้ำไหนมาม่าไม่กิน
Nicht umstellen bitte mal.
ดูนางกินไข่ออสนฮาเซอร์
Mhm.
ไข่กระต่าย ยังกินกันได้หมดนะคะกลับมาจากโรงเรียนแล้ว โอ้
อันนี้ของฉันเนี่ย
ของซนยาเป็น Geschenk ให้ไมลี่นะ เป็นของขวัญให้ไมลี่ สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ